วันนี้นะครับก็เจอกัน ช่วงเช้าๆนะครับวันจันทร์ที่4นะครับ กันยายนนะครับ2566นะครับ นี่นะครับวันนี้มาดูเจ้าปลาวานคันนี้นะครับ เวฟ 125i ปลาวานนะครับ ลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับเจ้าของท่านไม่รู้นะครับ ขี่ดังกล็อกแกลกกล็อกแกลกกล็อกแกลกนะครับมาถามอาการนะครับแกบอกว่าเครื่องแกดังนะครับ ไอ้ฟิล์มลองโยกดูสิช่างฟิล์ม โยกซ้ายขวาดูสิ มาถอดมาดู ลูกปืนแตกนะครับแกไม่รู้นะครับแกบอกว่าเครื่องมันดังไอ้ฟิล์มเมื่อเช้าแกบอกว่าเครื่องมันดัง เครื่องดังกล็อกแกลกกล็อกแกลกบริเวณเครื่อง หรือคอนี่แหละช่างดูให้หน่อยว่า ดังบริเวณช่วงคอ ช่วงหน้ากาก ช่วงเนี่ยประมาณนี้แหละหรือในเครื่องอะไรนี่แหละแกว่านะครับ พอแต่ผมลองดูแล้วนะครับโอ้ลูกปืนแตกเลยครับคุณพี่ นี่ คนละเรื่องกันเลยนะครับ ถอดมาดู นี่นะครับ มาดูหน่อยนะครับมันเป็นยังไง ไหนมาหงายดูซิช่างใหญ่ ชึบ
ฝั่งนี้เหรอ
อีกข้างหนึ่งแกให้เปลี่ยนสองข้างเลยแหละ โอ้ข้างนี้ก็ เปลี่ยนเลยนะครับนี่ ตั้งแต่ติดรถนะครับ หาวิธี งัดแงะสกัดออกมานะครับ ดาบบล็อกกะตีมาเลยหำ ไอตัวทู่ยัง ตัวใช้งานตัวทู่ ยกขึ้นหน่อยฟิล์ม ต้องนั่นแหละ ตี โอเค โอ้โห กลอกแกลกกลอกแกลกเลยนะครับฟิล์มลองจับแล้วหมุนลูกปืนดูสิ มีอาการเสียงดังเนาะ เอานั้นมาดูเหมือนกัน6201ทั้งสองใช่ไหม ไหนเอาลูกปืนมาดูสิช่างฟิล์ม นี่นะครับเราเล่นลูกปืนแท้นะครับ NSK นะครับมีฝาปิดพร้อมนะครับ ครบเลย ทำความสะอาดให้หน่อยก็ได้6201นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ LR เลยนะครับ นี่นะครับ ตอกเข้าไป โอเคไหมช่างฟิล์ม ทดสอบนะครับไป วันนี้ก็มีฝนโปรยปลายมาเล็กน้อยนะครับบรรยากาศ เช้าวันจันทร์นะครับ <coughs> ถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณป้าหน่อย ขันเพลาแน่นขันเพลาให้แน่นแล้วก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ป้าหน่อยไปเดี๋ยวค่อยลองเอาไว้นี้ก่อน ไป ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ป้าแป๊บหนึ่งบอกแล้วมงคุยซัน ดูโซ่ให้แกด้วยเด้อ อ้าวลอง test ดูสิช่างฟิล์ม ฟังเสียงด้วยเด้อมันดังไหม มันดังกลัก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  ดังจนหลงอ่ะไม่รู้ว่ามันดังตรงไหนอ่ะมันดังแบบกลัก กลักกลัก โอเคแล้วนะครับดูท่าทางนะครับได้ลูกปืนใหม่ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จะแต่งเติมให้หน่อยนะครับ ขาสตาร์ทนะครับแกเอียงมาข้างหลังนะครับนี่เวลาสตาร์ทนะครับมันลื่น จะให้ช่างฟิล์มนะครับแต้มนะครับให้หน่อยนะครับแต้มให้แกหน่อย ตอนนี้นะครับก็แต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ ไม่ตะแคงไม่เอียงแล้วนะครับ นี่องศาพอดี ลูกยางกระตีเข้าให้ช่างฟิล์มสตาร์ท ปึ๊บ ได้แล้วนะครับทีนี้ โอเคเอาลงไปจอดให้แกไป สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ลงไปเลย